เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจแรง เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวเร็วตกใจ แรง
สวัสดีค่ะ
อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักล้อเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
รัก เกินไป
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแล่งกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อน
เพราะตอนนี้
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยอมให้เธอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
เท่านั้น
แป๊บหนึ่งนะคะ
จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียวเลี้ยวลอกได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงเคยแม่มาอ้อแต่รักบังล้อเดี๋ยวพอไปจริง พี่บ่าวยังโสดยังซิงอาจจะดูนิ่งๆแต่ที่จริงผมอายเที่ยวเคยฉันเป็นว่า
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ แวะมาทักทายกันได้นะคะ นะคะ เพื่อนๆทุกคนตอนนี้เนาะก็เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ เยอรมันนะคะ 10:59 น.อุ้ยเป็นเวลาที่ หลายๆคนกำลังเตรียมทำกับข้าวมื้อกลางวันกันอยู่นะคะ บางคนที่เมืองไทยเนาะที่เมืองไทยก็ตอนนี้ก็กำลังหรือว่าใกล้จะเลิกงานแล้วนะคะ 5 โมงเย็นนะคะสำหรับที่เมืองไทยนะคะวันนี้ที่เยอรมันนะคะแถวบ้านเจ๊ขวัญเนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ที่7องศานะคะวันนี้แต่ว่าเป็น7องศาที่ มีหมอกเยอะมากค่ะเมื่อเช้าออกไปวิ่งมานะคะหมอกเยอะมากหมอกแบบว่าหนาวกว่าเมื่อวานเลยค่ะเมื่อวาน1องศาแต่หมอกไม่เยอะเท่ากับวันนี้นะคะวันนี้7องศาแต่หมอกเยอะเยอะนะคะมองทางเกือบจะไม่เห็นนะคะ เอาละค่ะใครที่เข้ากันมาแล้วนะคะก็ทักทายนะพิมพ์ทักทายกันมาได้นะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะเข้ามาชมสวัสดีนะคะน้องตุ้ยนะคะสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊ขวัญนะคะนิทานเรื่องเล่าสอนใจนะคะ ลืมแชร์ให้ตัวเอง <laughs> ทำไปทำมานะลืมแชร์ให้ตัวเองนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะน้องตุ้ยขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตแชร์ไลฟ์ให้ตัวเองก่อนนะคะเดี๋ยวตัวเองจะมองไม่เห็นเนาะนะคะ เดี๋ยวเข้าไปแชร์ไลฟ์ก่อนนะคะ นิทานสอนใจวันนี้นะคะ มาในเรื่องของงูกับเลื่อยค่ะนะคะมาในเรื่องของงูกับเลื่อยนะขอบคุณน้องตุ้ยมากนะคะแหมน้องตุ้ยนี่มาแชร์ให้เจ๊ขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ วันนี้นะคะงูกับเลื่อยเอ้ย งูกับเลื่อยเดี๋ยวขอละครังนิดนึง <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีสีสันนะคะนะคะ งูกับเลื่อยนะมันเกี่ยวกันอย่างไรนะคะ เอ้ยเพลงก็มันยกล่องนะคะฟังเพลงไปเล่านิทานไปอุ้ยชีวิตมันมีความสุขนะคะอ่ะ เรื่องมันเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ อ่ะเคาะเข้าเรื่องนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า มันมีเขาเรียกอะไรยุ้งนาอยู่ยุ้งหนึ่งนะคะยุ้งนาเนาะเป็นที่ เก็บพวกหญ้าพวกฟางพวกอะไรต่างๆนะคะคือเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับ ชาวนานะคะพูดง่ายๆไม่พ้นชาวนาทุกวันของเจ้าขวัญก็จะมีแต่ชาวนานี่แหละนะคะเพราะว่าชีวิตนะคะ ของเจ๊ขวัญเนี่ยก็มาเป็นลูกชาวนามาก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พลอยบอกไงแวะค่ะ แวะมาค่ะสวดมนต์อยู่ โอเคค่ะพี่พลอยอนุโมทนาสาธุนะคะพี่พลอยนี่ก็สายบุญมากๆนะคะสวดมนต์ทุกวันนะคะวันละหลายๆรอบนะคะพี่พลอยนี่เป็นคนที่น่ารักน่ารักมากๆเลยนะคะโอเคค่ะไปต่อนะคะในยุ้งนายุ้งนั้นนะคะมันก็จะมี เขาเรียกอะไรรอบๆบริเวณบ้านนะคะ มันก็จะต้องมี ชาวนามาตลอดใช่น้องตุ้ยพี่ชอบชาวนามากนะคะคิดถึงสมัยก่อนไงแต่ก่อนเป็นลูกชาวนานะเกี่ยวข้าวกับก็เรียกอะไรแกะบ้านพี่เรียกแกะน้อยที่เป็นเล็กๆที่เกี่ยวกับมืออย่างเงี้ยนะคะนะคะเรื่องแต่ละเรื่องของเจ๊ขวัญก็เลยจะไม่พ้นชาวนานะแล้วชาวนาก็จะต้องมียุ้งข้าวใช่ไหม นะคะ <laughs> มันก็จะต้องมียุ้งข้าวใช่ไหมคะ แล้วในยุ้งข้าวเนี่ยมันก็จะดูรกรุงรังนิดนึงค่ะแล้ววันหนึ่งค่ะ วันหนึ่ง วันหนึ่งไม่ใช่หนึ่งวันนะวันหนึ่งนะคะมันก็มีเจ้างูตัวหนึ่งเนี่ย ตัว งูเห่าเหมือนในรูปนะเห็นไหมคะเหมือนในรูปของเจ๊ขวัญเลยงูเห่าเนี่ยเห็นไหมคะมันแบบน่ากลัวน่ากลัวมากนะงูเห่าเนี่ยนะคะ มันก็เลื้อยเข้าไปในยุ้งข้าวนะคะ แล้วเผอิญว่ามันเลื้อยผ่านไป บนใบเลื่อยนะคะเลื้อยผ่านไปตรงบนเลื่อยใบเลื่อยนั่นเองนะคะซึ่งใบเลื่อยอันนั้นน่ะมันไม่ได้เนาะ วางราบอยู่นี้มันเผอิญว่าวางหงายนะคะวางหงายไอ้ตัวคมเลื่อยเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ คมเลื่อยก็จะอยู่ข้างบนนะคะไอ้เจ้างูมันก็เลื้อยผ่านไปบนคมเลื่อยพอดี ได้ยินเสียงดังแควก เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เจ้างูตัวนั้นเลื้อยผ่านไปบนคมเลื่อย ตัวมันก็เลยเป็นแผลเวอะค่ะ เพราะว่าโดนคมเลื่อยบาดนั่นเองนะคะ แล้วพอโดนคมเลื่อยบาดนะสัญชาตญาณของงูนะคะอย่างที่เรารู้กัน สัญชาตญาณของงูนะคะ มันก็คิดว่าไอ้คมเลื่อยนั่นน่ะ คือศัตรูของมันกำลังจู่โจมมันอยู่นะคะทำให้มันเนี่ยบาดเจ็บนะ ทำให้มันเนี่ยบาดเจ็บนะคะ มันก็เลย หันหัวกลับไปฉก ไม่ใช่ไปฉกหันหัวกลับไปรัดนะคะไปรัดไอ้เจ้าเลื่อยอันนั้นนะคะ นี่คือสัญชาตญาณของงูค่ะ เมื่อไหร่ที่มัน รู้สึกว่ามันกำลังถูกจู่โจมนะคะ มันก็จะรัดค่ะรัดสิ่งที่มันจู่โจมเนี่ย ให้แน่นที่สุด มันเลื้อยเข้าไปนะคะไปรัดนะคะไปรัดให้แน่นที่สุดนะคะ อะไรนะคะพี่พลอยบอก <laughs> เดี๋ยวนะขออ่านคอมเมนต์พี่พลอยนี่ในชีวิตจริงพี่กลัวที่สุดคืองูใช่ค่ะพี่พลอยไม่มีใครที่ไม่กลัวงูนะคะแต่งูจะไม่ทำอันตรายเราตราบใดที่มันไม่โดนจู่โจมนะคะ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่คนที่ถูกงูทำร้ายคือมันมีความรู้สึกว่าเจ้างูเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันถูกจู่โจมนะคะแม้แต่เราเดินผ่านไปนะคะมันความรู้สึกว่า เรากำลังจะไปจู่โจมมันหรือเปล่านะคะเหมือนกันกับไอ้เจ้าเลื่อยอันนี้นะคะที่มันวางอยู่ดีๆและเผอิญว่าไอ้เจ้างูเนี่ยมันเลื้อยผ่านมามันเลื้อยผ่านมา แล้วเผอิญไปเลื้อยบนคมเลื่อยพอดีทำให้ตัวมันเป็นแผลเวอะนะคะมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันถูกจู่โจม มันก็เลยม้วนตัวเองค่ะไปรัดเลื่อยนะคะเพื่อที่จะให้เจ้าศัตรูของมันเนี่ยตาย แต่มันหารู้ไหมว่า เลื่อยน่ะยิ่งรัดน่ะมันจะยิ่งเป็นแผลเจ็บปวดนะคะเนาะมันจะยิ่งเป็นแผลเจ็บปวดนะคะมันยิ่งรัดมากเท่าไหร่ คมเลื่อยนะคะคมเลื่อยก็ยิ่งบาดมันมากขึ้นเท่านั้น บาดมันจนเจ็บปวดบาดมันจนเป็นแผลเวอะหวะหนักกว่าเดิมนะคะ มันก็ยิ่งคิดเข้าไปใหญ่เลยค่ะว่าไอ้เจ้าศัตรูตัวเนี้ยทำร้ายมันอย่างหนักนะคะมันยิ่งรัด ไอ้เจ้าเลื่อยก็ยิ่งทำร้ายมันนะคะมันก็เลยตัดสินใจ หันหัวไปฉกเลื่อย ชก ทันที แล้วฉกเชาะเดียวนะคะสุดท้ายงูตายค่ะ งูตายนะคะใช่ค่ะน้องตุ้ยยิ่งรัดยิ่งเจ็บนะคะงูตายค่ะ นิทานจบแล้วค่ะ นิทานจบแล้วค่ะ จบง่ายมากค่ะ งูตายค่ะ เลื่อยยังอยู่นะคะ แต่ข้อคิดของนิทานเรื่องนี้ ฟังดูมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะ งูมันตายแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ขออนุญาตปิดเพลงนิดนึงนะ เพราะว่ามีแต่โฆษณานะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เปรียบตัวเราเป็นงูนะคะ เปรียบตัวเราเป็นงู เปรียบเจ้าเลื่อย เป็นคนรอบข้างเรา ใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบๆเรา ไม่ว่าจะทั้งรู้จัก ไม่รู้จัก ไม่ว่าจะพบปะกันส่วนตัวหรือในโลกโซเชียลนะคะ ถ้าเราเป็นงู แล้วเราเผอิญว่า ไปได้ยินหรือไปเห็นใครก็แล้วแต่เขียนอะไรลงในโซเชียล หรือว่าไปได้ยินใครเขาว่าเรา ทำให้เราเนี่ยรู้สึกโกรธนะคะ เหมือนเจ้างูที่มันโกรธไอ้เลื่อย ทั้งๆที่ไอ้เจ้าเลื่อยไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะคะ มันอยู่ของมันเฉยๆ แล้วตัวเราเนี่ยเผอิญเราไปได้ยินอะไรใครมา หรือเราไปเห็นใครเขาเขียน แล้วเราดันคิดว่า สิ่งเหล่านั้น สิ่งที่เขาเขียน สิ่งที่เขาพูดเนี่ย เขาว่าเรา ใช่ไหมคะ น้องตุ้ยบอกว่าไงนะคะ ทำตัวเองทั้งนั้น ใช่ค่ะน้องตุ้ย ถูกต้องที่สุดค่ะ ทำตัวเองทั้งนั้นนะคะ เผอิญว่าเราไปเห็น หรือเราไปได้ยินใครเขาพูด แล้วเรากลับคิดว่าคนเหล่านั้นว่าเรา นะคะ เราก็เกิดอารมณ์โกรธค่ะ เกิดอารมณ์โกรธ เกิดอารมณ์ไม่พอใจนะคะ เราก็ยิ่ง ไปตอบโต้เหมือนกับไอ้เจ้างูต้องไป รัดนะคะ ไปรัดไอ้เจ้าใบเลื่อยเนี่ยนะคะ จนตัวเองมันเป็นแผลเวอะหวะ เรายิ่งตอบโต้คนอื่นเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งได้ผลกระทบกลับมามากขึ้นเท่านั้นนะคะ มันก็เข้าข่ายของเรื่องที่ว่า emotion control เพื่อนๆเข้าใจคำนี้ไหมคะ emotion control คือการควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ ไม่ว่าใครจะว่าเรา ไม่ว่าใครจะเขียนอะไรนะคะ เราปิดหูปิดตาค่ะนะคะ อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์ อย่าเก็บเอามาใส่ใจนะคะ อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์เลยแหละนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเรายิ่งเก็บมาเป็นอารมณ์ เรายิ่งตอบโต้มากเท่าไหร่ ผลร้ายมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเรามากเท่านั้น ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่เขามีความสุขในชีวิตนะคะ คนเหล่านั้นน่ะ เขาจะมี EQ มากกว่า IQ นะคะ เขาความฉลาดของทุกคนมีอยู่แล้ว แต่จะมีสักกี่คนนะที่มี EQ มากกว่า IQ นะคะ EQ คืออะไร EQ คือ ความฉลาด ทางอารมณ์ นะคะถ้าเรารู้จักอารมณ์ เรียนรู้กับอารมณ์แล้วควบคุมอารมณ์ของตัวเองเราให้ได้นะคะบอกเลยค่ะว่าเรานี่แหละคือผู้ฉลาดทาง EQ นะคะมี EQ ที่ค่อนข้างสูงคนที่เขาประสบความสำเร็จ ในชีวิตคนที่เขามีความสุข ทุกๆคนไม่มีใครค่ะที่ไม่เคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยมีใครที่ถูกจู่โจม เหมือนกับเจ้างูที่คิดว่าใบเลื่อยน่ะเป็นคนจู่โจมมันนะคะ จริงไหมคะเพื่อนๆว่าจริงไหมนะคะชีวิตเราค่ะเราควบคุมตัวเราเองให้ได้นะคะ emotion control หรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองนั่นเนี่ยนะคะให้ได้นะอย่าไปยึดติดกับสิ่งรอบข้างนะคะถ้าจะฟังก็ฟังแต่ในสิ่งดีๆนะคะถ้าจะเรียนรู้ก็เรียนรู้แต่สิ่งดีๆ มีหลายๆคนนะคะที่เจ๊ขวัญเคยเห็นนะคะ คิดว่า มีเพื่อนบางคนเนี่ย โพสต์ลงในเฟซนะคะ โพสต์ลงในเฟซนะคะ แล้วเราเผอิญผ่านไปเห็น แล้วเพื่อนคนนั้นน่ะก็เป็นเพื่อนกับเรานะคะเพื่อนคนนั้นเขาโพสต์อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่เผอิญว่ามันดันเป็นเรื่องคล้ายๆกับเรื่องที่เรากำลัง ประสบปัญหาอยู่ แล้วเราก็ดันไปคิดว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันโพสต์ด่าเรานะคะ พี่พลอยบอกว่าพี่โดนก็เกิดอารมณ์แต่ไม่สนค่ะ แต่กำลังสวดมนต์ให้เขาอยู่นี่ค่ะดีมากเลยค่ะพี่พลอยไม่ต้องไปสนนะคะ เราไม่ต้องไปสนนะคะไม่ต้องไปสน สิ่งเหล่านั้นนะคะเพราะว่าไม่ว่าเขาจะว่าเราจริงหรือไม่จริง นั่นคือเรื่องของเขา เราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ค่ะ นะคะเราควบคุมอารมณ์เราให้ได้อยู่กับตัวเราอยู่กับสติของเรานะคะแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ และแล้วคนที่มีความสุขที่สุดคือใครก็คือตัวเราใช่ไหมคะ เราอย่าเป็นคนโง่เหมือนเจ้างูค่ะ อย่าเป็นคนโง่เหมือนเจ้างูที่คิดแต่ว่า สิ่งที่มาใกล้ตัวมันหรือสิ่งหรือว่าความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับมัน เป็นเพราะศัตรูที่กำลังจู่โจมมันนะคะ แต่เราจงเป็นงูที่ฉลาดนะคะ อย่าปล่อยให้สิ่งอื่นเนี่ยเข้ามากระทบตัวเรานะคะน้องตุ้ยบอกจริงเนาะนะคะนะคะอย่าปล่อยให้สิ่งอื่นมากระทบจิตใจเรานะคะอย่าปล่อยให้ ความรู้สึกต่างๆนะคะหรือว่าคำพูดต่างๆเนี่ยมันมา ลดหย่อนความสุขในกายเรานะคะ เหมือนกันกับทุกคนที่คิดว่า เราเป็นคนฉลาด หรือใครก็แล้วแต่เป็นคนฉลาด แต่ความฉลาดของเราเนี่ยถ้าเราฉลาดแบบอวดเก่ง ฉลาดแบบอวดเก่งนะคะ ไปอวดเก่งกับคนอื่นมากไปนะคะโดยที่เราไม่สามารถ ควบคุมอารมณ์เราได้นะคะไม่สามารถมี EQ นะคะที่สูงกว่า IQ ได้เนี่ย ความฉลาดของเราเนี่ยมันจะเป็นผลกระทบย้อนกลับมาถึงตัวเราเช่นกันนะคะ ฟังไปด้วยถูบ้านไปด้วยค่ะ <laughs> น้องตุ้ยขอบคุณมากนะคะน้องตุ้ยนี่ก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ เจ๊ขวัญก็เคยเป็นค่ะเคยเป็นเจ้างูแสนโง่ตัวนั้นมาก่อนนะคะไม่ใช่ไม่เคยเป็น เพราะแต่ก่อนเรายังไม่เคยเรียนรู้นะคะไม่เคยเรียนรู้เรื่อง emotion ค่ะ เรื่องการ รับรู้อารมณ์นะคะ เรียนรู้อารมณ์นะคะรู้ว่าอารมณ์เราตอนนี้อยู่แบบไหน ควบคุมอารมณ์นะคะ emotion control ก็ไม่เคยรู้นะคะแล้วก็การกำจัดอารมณ์นะคะว่าอารมณ์ที่เราเกิดเนี่ยเราจะสามารถกำจัดมันไปได้อย่างไรนะคะนั่นก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับ EQ นั่นเองนะคะขวัญเชื่อค่ะว่าเพื่อนๆทุกคนที่เจ๊ขวัญรู้จักไม่ว่าจะในเรื่องส่วนตัวในเพื่อนส่วนตัวหรือว่าเพื่อนทางโลกโซเชียลนะคะ ทุกคนมี EQ ที่ค่อนข้างดีค่ะ ทุกคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์เกือบ 100% นะคะเหมือนกับขวัญนะคะขวัญก็ยังไม่ได้ 100% นะคะทุกคนมีมากบางคนมี 100% ด้วยนะคะ สามารถควบคุมอารมณ์ได้อะไรได้ทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นฝากไว้ให้เป็นข้อคิดนะคะว่า พยายามนะคะ control อารมณ์ของเราให้ดีที่สุดเก็บอารมณ์ของเราให้มากที่สุดอย่าเก็บเอาอารมณ์ของผู้อื่นมาไว้เป็นอารมณ์ของเรา จงมี EQ ที่สูงกว่า จงมี EQ ที่สูงกว่า IQ <laughs> เริ่มสับสนแล้วนะคะโอเคนะคะก็วันนี้มาฝากบอกไว้แค่นี้นะคะนิทานเรื่องที่12ของเจ๊ขวัญนะคะเรื่องงูกับเลื่อย ก็จบลงนะคะเป็นนิทานที่แบบสั้นๆง่ายๆงูตายแต่ได้ข้อคิดมากมายเลยนะคะถ้าเราลองคิดดูให้ดีๆนะคะพรุ่งนี้นะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์เจ๊ขวัญจะไม่ได้เล่านิทานนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะขวัญจะเล่าแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะคะเล่าแค่อาทิตย์ละ5วันนะคะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ชีวิตไม่ค่อยจะว่างนะคะ ชีวิตไม่ค่อยจะว่างนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะขอบคุณทุกกำลังใจนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ขวัญด้วยนะถ้าคิดว่านิทานที่ขวัญเล่าแต่ละเรื่องมีประโยชน์แล้วก็ให้ข้อคิดกับเพื่อนๆได้หลายๆคนหรือว่าสามารถเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆได้นะคะวันนี้เจ๊ขวัญขอตัวก่อนนะคะไปเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะเพื่อที่จะไป ค้างอ้างแรมข้างนอกนะคะบ้านแม่แฟนนะคะเป็นเวลา3วันนะคะแล้วจะกลับมานะคะในวันอาทิตย์ตอนค่ำๆแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะในวันจันทร์นะคะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ